ครั้งทำครั้งแรกเลี้ยวนิดแรกนิดเดียวแล้วก็ได้ใจเออครั้งนี้กูได้มาล้านหนึ่ง รับรองมนุษย์เนี่ยเวลาได้เลี้ยวแล้วนะมนุษย์ตำรวจนะนะผิดออกทางนิดเดียวสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรอด สิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำแล้วมีใครเห็น
อืม
ผมบอกให้เลยว่าเทวดาเขาเห็นแล้ววันหนึ่งคุณพลาด ไม่ถือคุณอาจจะไม่เกิน สิบครั้งหรอก <laughs> ครั้งที่สิบเอ็ดคุณต้องโดน
โดน แสดงว่าโทษนะฮะมันมีสิ่งยั่วใจยั่วกิเลสเยอะ
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะอะไรฮะเช่นเงิน
ก็มันมันจริงๆไม่เกี่ยวกับองค์กรเลยนะฮะมันเกี่ยวกับสันดานคน
อ่ะเข้าใจฮะ คือแค่กิเลส
เงินนั่นแหละครับกิเลสจากเงินเกี่ยวกับสันดานจิตใจคนผมบอกเลยว่า
ถูกไหมฮะ
ใครก็ตามที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับเขาเคยเผาเกลือสาบแช่งไว้ต่อหน้าพระแก้วมรกตและก็ต่อต่อหน้าพระบรมรูปทรงม้า
อืม
มึงไม่รอดหรอกบอกให้
ต่อให้ตำรวจคนไหนอันนี้เคยเห็นบทเรียนถูกไหมสิบเจ็ดปีตำรวจคนไหนยุ่งเกี่ยวยาเสพติดมันไม่เคยรอดเลย
ไม่รอด ไม่รอดไม่รอดรอดครั้งแรกก็อาจจะรอดได้ย่ามใจเอาครั้งสองรอดครั้งสอง
เออ
เอานะลองเถอะนะ
สุดท้ายไปไม่รอด
พันตำรวจโทแปดแสนเม็ดก็เห็นไหมได้ข่าว
เออ
นั่นรางวัลรับโล่ดีเด่น
เออเออ
อ่าเห็นไหมโอ้ผมบอกให้ต่อให้คุณเก่งแค่ไหนนะฮะหากคุณพลาดเพียงครั้งเดียวและเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกเส้นทางที่เขาให้ขีดมาเดินรับใช้ประชาชนคุณผิดพลาดนะ มึงพร้อม game over